หลังจากที่ ขายของแล้วก็พาเนเน่มา เปิดหูเปิดตาครับผม หลังจากที่บ่ได้พามาดน พามาเมืองป่า ก็พาไปเที่ยว ของเมืองของเล่นครับผม โอเค ไปเที่ยวในบึงต่อพี่น้อง ข้าม สะพานไปครับผม อู้หอโหวต หอโหวต หอโหวต บ่ได้ขึ้นไปดอกพี่น้อง ไปเที่ยว เพิ่นนี่ไปเล่นของเล่น ในสวนครับผม ในบึงพระลานชัยไป โอ้เพิ่นเฮ็ดสะพานใหม่ครับผม มีเกาะกลางถ่ายเห็นวิวของ หอโหวต อู้ข้างในเพิ่นเฮ็ดบึงใหม่ ปรับภูมิทัศน์ใหม่ บ่ได้มา บ่ได้พาเนเน่มาดนแล้วครับ ไปเรา ไปชมนำกัน
นู่นนู่น นู่นเขาย้ายไปทางนู้นแล้ว
ได้อะไรนี่ โอ้ โอ้เพิ่นปรับภูมิทัศน์ใหม่เนาะ นะแม่เนาะ เพิ่นกำลังตกแต่งใหม่ครับผมมันปรับภูมิทัศน์ใหม่ แมคโคร แต่ว่าสวนสนามเด็กเล่นก็ยัง มีอยู่แต่ว่านี่เพิ่นสิปรับภูมิทัศน์ใหม่ ในบึงพุ่นน่ะเพิ่นอ้อมแผงแยงเขียวไว้ จะมึงหลอดไฟก็ เฮ็ดให้มันสวยงามกว่าเก่าครับผม ตอนไหนบ่ได้มาหลายเดือนเลยเนาะแม่เนาะ เฮาบ่ได้มาหลายเดือนแล้วเนาะ พุ่นนี่เห็น แฟนเลย ระวังล้มนะนี่ เพราะว่าเพิ่นเคยมาแม่พี่น้อง โดนๆได้มีโอกาสมาครับผม มื้อนี้ขายของหมดแต่เว็นเพราะว่ามีประชุมอสม.อยู่ อนามัย แค่ว่าก็เลยได้มีโอกาส กลับไปพู้นล่ะกลับไปช่วงแลงพู้นล่ะเพิ่นจั่งสิ ยัดใส่กรอกแต่ว่า มื้อนี้พานี่มารีแลกซ์ก่อน เพิ่นบ่ได้มา โดนแล้วครับ นี่ล่ะก็สวน สาธารณะของ ความสนุกสนานของเด็กน้อยบ้านเฮา เพิ่นก็พาบุตรหลานของเพิ่นมาเล่น
บ่ต้องเล่นไปทั้งคุณเนาะ
โอ้โอ้ <laughs> ดีใจครับผม นานๆได้พามาเล่นที เฮ้ยระวังชนกันนะลูก โอ้โหข้ามดีๆนะ เก่งมาก <laughs>
ค่อยๆเดิน
นี่แม่ก็ ซื้อบักม่วงมานั่งกินท่า เก่งมาก เฮ้ย
ชวนไป
แม่เพิ่นก็นั่งกินบักม่วง เพิ่งเซาเจ็บท้องนั่นพี่น้องนั่งซัดบักม่วงเสย เซาแล้วบ่เจ็บท้อง เซาแล้วบ่เจ็บท้อง
กินซื่อ
เล็กน้อยหลายครับผม ยังนี่มา อยากไปเล่นอันไหน นี่อยากไปเล่นอันไหน
เล่นอยู่นี่ละ เขาบ่อยากให้มันไปนั่นมันสูง
โอเคครับผมเดี๋ยว ขากลับแพรว่าก็สิไป ซื้อใส่ไปยัดใส่กรอกอีกเพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลา เพื่อเป็นการบ่ให้เสียค่าน้ำมัน เราก็ต้อง ซื้อของกลับไปนำกลับไปเฮ็ดไปขายนำพี่น้อง ซื้อผักไปนำซื้อกะหล่ำไปนำครับผม หาซื้อขิง พร้อม ซื้อใส่ไปยัดใส่ยัดใส่กรอก โอเคครับผมพาลูกเล่นสักพักนึงก็ กลับบ้านแล้วล่ะพี่น้อง สวัสดีทุกคนนะครับขอบคุณหลายๆที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้กันเนาะ
อยากซื้อกางเกงอันนี้ให้ลูกไปใส่
เกงยัง
เกงยีน
เกง
ยีนเด็กหน่อย เป็นตาฮักไหม
เดี๋ยวจึงไปเมืองตลาดนัด กางเกงยีนเล็กหน่อยดิ จึงไปเมืองตลาดน้ำ เจ็บขาเหรอ
แม่ก่อน
มากินน้ำก่อน
มากินน้ำก่อนเร็วๆ
ไปก่อนครับ